สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง YoungTrips นะครับใน อี พี นี้นะฮะเป็น Big Event นะครับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศเลยก็ว่าได้นะครับหรือ อ่าใหญ่ที่สุดใน เอเชียเลยนะครับในการรวมตัวครั้งนี้นะครับของชาวเวสป้านะครับ ก็ ตอนนี้ผมอยู่ที่ช็อกโกแลตวิวนะครับก็สมาชิกเพื่อนๆชาวเวสป้าเนี่ยมาโอ้เยอะ น่าจะเกินเจ็ดสิบคันแล้วนะครับน่าจะเกินเจ็ดสิบละตอนนี้ นะฮะเยอะมากนะครับ บางคันก็แบบ จัดเต็มอะบางคันก็ไม่เคยเห็นว่า ไม่เคยร่วมงานร่วมทริปกันบางคันก็โผล่มาแบบโอ้โห แต่งยังสุดนะฮะ ดูเยอะมาก นะครับมีหลายสไตล์เลยทั้งคลาสสิกสไตล์ซิ่งนะฮะแล้วก็ ตัวเก่าเกียร์มงเกียร์มือนะครับ ทัวริงเยอะแยะนะฮะ ดู ผมมาเพิ่งมาถึงด้วยเมื่อกี้แล้วก็ รู้สึกร้อนนะฮะตอนนี้ร้อนมากแล้วเดี๋ยว ผมพาดูรถณจุดเนี้ย รอบหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็จะมีจุดหนึ่งคือ ตรงสมิธวินเทจนะครับตรงนั้นก็หลายคันนะฮะ ตรงนี้ก็เริ่มมาเยอะแล้วหลายคันแล้วเหมือนกันนะครับ แต่ตอนเนี้ย ร้อนนะแดดร้อนมาก นะฮะ อันนี้ก็ อ่าเพื่อนๆพี่ๆเขาก็ลงทะเบียนกันอยู่นะครับ ผมมาถึงไวก็ลงทะเบียนไวหน่อยก็ มาเดินชิลพาเพื่อนดูรถก่อนนะครับช่วงนี้นะฮะ แล้วก็จุดนี้นะครับจะเป็นจุดรถหัวขบวนคาดเดานะคาดเดาว่าเป็นรถหัวขบวนนะครับ อ่าทางพี่อู่เวสป้านะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวแรเลยนะฮะแล้วก็จะเป็น รถอ่าน่าจะเป็นรถเดิมๆจากศูนย์นะครับที่ให้ ผู้นำขบวนขับนะครับ นะฮะ ขบวนของทาง ทางจุดนี้นะครับจะเป็น พี่ๆวงโลโมโซนิกนะครับจะเป็นผู้นำขบวนนะครับในขบวนของช็อกโกแลตวิวนะครับผม ก็น่าจะมีชื่อติดอยู่นี่ไง ชื่อแต่ละคนติดอยู่ที่รถนะครับว่าใครขับคันไหน นะครับนี่คันสีขาวนี่ของพี่บอยนะฮะพี่บอยโลโม นะครับ โอเคระหว่างนี้ผมไป รอ standby ก่อนตอนนี้ร้อนมากนะฮะ ร้อนแบบร้อนจัดเลยนะครับ นี่สวยๆอย่างนั้นเลย อันนี้จาก Ladybug หมดเลยใช่ไหมครับพี่ สุดทุกคันเลยนะ <laughs> โอเคครับ นี่ ดู ดูเบาะอย่างเดือดนะครับ โหสุดจริงๆนะฮะ โอเคตอนนี้แดดก็ เดือดเหมือนกันรถก็เดือดแดดก็เดือดนะฮะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นบรรดาแบบเกียร์มือวินเทจนะครับสวยมาก นะฮะ แผ่นแป๊บตะเกียงล่างนะฮะ นี่และนี้รถผม นี่ ตอนนี้ร้อนนะฮะเดี๋ยว ผมไป standby รอเวลานะครับแล้วก็เดี๋ยว เราเดินทางไปที่สวนสนุก Wonder World นะครับ ผมว่าวันนี้ยิ่งใหญ่จริง คนเพียบนะฮะ ตอนนี้ก็ สตาร์ทรถกันแล้วนะครับเตรียมตัวเดินทางนะฮะไปที่ จุดรวมตัวนะครับกับ
โอเค
พี่ๆจุดแรกนะครับ
โอเคนะครับช่างภาพเดี๋ยวเชิญเลยครับพี่บอย
ดูโคตรเยอะ
ต่อมาเชลได้เลยครับพี่ อันนี้
เยอะมากนะครับ
นะครับขยับมาเลย
นั่นทางพี่บอยโลโมนำไปแล้ว
รอแป๊บนึง
นะครับ
ตั้งไว้ก่อน
อันนี้เราก็ไปรวมกับจุดสองนะครับผม
โอเคครับไปครับ
นี่ครับผมเราก็มาถึงข้างหน้า สวนสนุก Wonder World นะครับ ขบวนยาวมากนะครับเยอะมาก หลายร้อยนะ งานนี้ ดูดูแต่ละคัน หลายร้อยจริง สวัสดีครับ อันนี้เราอยู่ท้ายขบวนแล้วของจุดสองนะครับ นี่ท้าย อันนี้ท้ายสุดแล้วพี่
หมดแล้วครับ
โอเคครับอ๋อแสดงว่าจุดหนึ่งเราเข้าไปก่อนแล้ว
ใช่ สุดๆแล้วครับ
ขนาดเราอยู่ท้ายขบวนนะเราว่าเยอะนะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในงานตรงลานจอดผมว่า ปีนี้แม่งแบบละลานตาผมว่าคนมาเล่นเวสป้าเยอะมากนะสำหรับปีนี้ โอเคเดี๋ยวผมเอารถกลับเข้าไปขบวนก่อนเดี๋ยวจะตกขบวนนะครับผม คันสุดท้ายท้ายสุดนะฮะ ไปเลยท้ายสุดเลย เออ โอ้โหของขายเต็มนะฮะ เดี๋ยวต้องมาช็อปแต่ตังค์ไม่ค่อยมีนะตังค์จะหมดแล้วนะ <laughs> เพิ่งต้นเดือนเอง นู่นอย่างเยอะนะครับ ของของขายนี่เพียบเลยอ่ะงานเนี้ย ผมว่าปีปีนี้เขามาจับตรงเนี้ยผมว่าสวยอ่ะ สวยจริงนะฮะ ฉากหลังก็จะเป็น ชิงช้านะครับ นี่
อ่ะอย่าลืมนะผมย้ำอีกทีนอกเหนือความสนุกสนานเราพบศิลปินมากมายค่ำคืนนี้เรามีแจกเวสป้าด้วยนะพี่อาร์ตนะ
อย่างเยอะนะครับ
สำหรับคนที่อยู่ในงานวันนี้นะครับ
เขาบอกวันนี้วันนี้มีแจกเวสป้าด้วยรู้สึกว่า
เอาง่าย
มันจะเป็นของผมนะฮะ <laughs>
ๆรวมไปถึง
เดี๋ยวผมไปจอดกับพี่ทางนู้นดีกว่าอ๋อ
โทรไปแล้วโทรศัพท์คุณมีสิทธิ์
ตรงไหนพี่
ต้องแจ้งตรงนี้ทุกคนครับอันนี้สำคัญมากๆเรื่องโทรแล้วไม่รับคือจบเลยนะ
ใช่
ต้องรับ
โคตรเยอะนะครับปีนี้
สองตื้อสามตื้อเท่านั้นถ้าคุณไม่รับ
เยอะมากนะฮะ
เสียสิทธิ์เพราะฉะนั้นเปิดโทรศัพท์เสียงดังๆเอาไว้
แหม
ใช่นะรบกวนนะครับเปิดเสียงไว้เลยนะ
แล้วเวสป้านี่เขาสุดยอดนะพี่อาร์ตที่เราบอกว่า
ยังไม่รู้เลยว่าจะจอดกับใคร
ใช่ไหม
อ่า
ทุกจังหวัดที่เราบอกไปห้าจังหวัดเขาแจกทุกจังหวัดนะ
หลงมาอยู่คนเดียว
จังหวัดละหนึ่งคันพี่อุ่น
ถูกต้องครับ
โอ้เวสป้านี่ น่ารักจริง
ที่สุดของที่สุดเลย
ใจจริงๆดีจริงๆผมเนี่ยนะมีงานสองวันนะ
เดี๋ยวผมไปจอดตรงนู้น
ครับ
ผมจะไม่กลับบ้านเลยผมจะอยู่กับเวสป้าตรงนี้เลย
จะบ้าแล้วคุณรักเวสป้าขนาดนั้นเชียว
ใช่ฮะ
อันนี้รักเวสป้าหรือว่าหนีเมีย
หนีเมียครับ
เดี๋ยว ผมขอไปจอดรถก่อนเดี๋ยวผมเก็บ
ป้าด้วยนะ
พรุ่งนี้ก็ยังแจกเหมือนเดิม
กล้องก่อน
นี่ก็มีแจกอีกหนึ่งคันด้วย
เดี๋ยวคว่ำเดี๋ยวคว่ำ
อ่าโอ้โหตอนนี้เป็นไงพอมาอยู่รวมๆกันแล้วมัน
นะครับ นี่ครับเราไปดูเหล่า
พิธีเปิด
สกูตเตอร์ไอคอน
ใหญ่โตมาก
ใช่ครับรบกวนได้แล้วนะครับพี่ครับถ้าได้ยินเสียงแล้ว ขยับขยื่นเดินเข้าไปที่หน้าเวทีได้เลยนะครับ
ครับผม
ถ้าท่านยังไม่มานะครับพี่ครับ
สองตัว
เป็นไง เฟี้ยวๆนะครับ นี่ครับก็
ต่อให้ได้ยิน
บรรยากาศคือ รถเยอะมากนะครับวันนี้
อ่าเดี๋ยวบอกกิจกรรมนะครับว่า
เยอะแบบ เยอะจัดเลยอะนะ
วันนี้มันแบ่งออกเป็นสองเวทีนะพี่อาร์นะ
เวทีใหญ่กับเวทีใหญ่กว่าอ่า
ใช่
ไม่มีเวทีเล็กครับ
เดี๋ยวเดินเดินทางนี้ก็ได้พี่
สองคนจะอยู่ที่
เผื่อไปหาน้ำกินก่อน
ใช่
ไม่ไหวแล้ว
เรื่องราวมากมายที่เวทีนั้นนะจะมีดีเจมากมายนะพี่อาร์
นี่ครับก็จะมี
วันนี้เนี่ยนะมีใคร
New Vespa แล้วก็
มีเริ่มมาจากเลยเนี่ยดีเจดาวคะนองก่อนเลย
Vintage Vespa นะครับนี่
ดีเจดาวคะนอง
ดาวคะนองเลย
นี่สตาร์คึกมาเลยนะครับดาวคะนอง
ใช่ครับผม
ได้เจอกันแน่นอนแล้วครับแล้วก็ยังมีดีเจบายคัตสึ
ดีเจไปคัสสึนี่หลายคนรู้จักเป็น เอฟ ซี มีสองท่านมีใครบ้างพี่อาร์ต
มีพี่เจ
พี่เจมนทนเมื่อสักครู่
แล้วก็พี่จอห์นนี่
พี่จอนนี่อันวา
ตรงนู้นตรงนู้น
จอห์นนี่แอนฟอร์เน่
ผมอ๋อเขา
เล่นอยู่สองคนอะไรวะเนี่ย
รับรางวัลพรีเมียมนะครับ อยากได้ก็ต้องไปต่อแถว
พี่จอห์นนี่อันวายได้นะฮะโอ้ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ
ได้ป่ะได้ป่ะได้ป่ะเออ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากเดินไปถ้าเกิดชอบก็ยิ้มยิ้มไปได้ครับยิ้มยิ้มเดินแล้วก็ยิ้มยิ้มไปครับ
ก็คิดว่าเดี๋ยวไปต่อดีกว่า ต่อไหมพี่ต่อไปครับ
มีคนแถมใบเขียวด้วย
เออใช่
ของแท้ป่ะ
นี่แหละมันใบนี้แหละที่เขาหยิบขึ้นมาผมว่า <laughs>
สติ๊กเกอร์
เดี๋ยวเตรียมเตรียมรถสไลด์เลย พากลับ เราไปไหนต่อพี่
เอาอันนี้ไปเก็บที่รถป่ะ
เอาของไปเก็บแล้วก็เดี๋ยวไปหาอะไรกินเนาะ
ใช่
รถโคตรเยอะงานนี้ ดูคนเพียบ นี่ครับเมื่อกี้ก็ หาน้ำหาท่ากินกันเรียบร้อยนะฮะ มาเจอโซนนี้เท่มาก สนามขับรถนะครับของ เหล่าเวสป้าตัวน้อยนะครับนี่ เขาจะมีเวสป้าเป็นเวอร์ชั่นมินินะครับให้น้องๆเขา ขับนะครับนี่เท่มาก เป็นเวสป้าไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพาลูกมา พาลูกมาขับนะครับ พรุ่งนี้พรุ่งนี้ วันนี้ไม่น่าไหว ร้อนนะแดดร้อนมาก เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมของทางเวสป้า มีใครเคยเห็น จี ที เอส คันนี้บ้างครับ เป็นไง ไปได้ทั้งครอบครัวแต่ต้องยืนนะ คนขับอะยืน แล้วก็คนซ้อนก็ยืนยืนยืนแล้วก็นั่งข้างหลังได้สองคนนะคันนี้น่าจะจุได้เป็นสิบคนอะนะ เป็น จี ที เอส นะครับดู โคตรเท่นะฮะหนึ่งเดียวเลยน่าจะหนึ่งเดียวในในประเทศเลยเผลอๆในเอเชีย โคตรโหด เป็นอีกหนึ่งของแปลกนะครับที่พาชมนะฮะเดี๋ยวผมจะเดินไปเรื่อยถ้าเจอตรงไหนน่าสนใจเดี๋ยวผมก็หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายแบบนี้นะครับผม โคตรเท่ นี่แล้วก็มีเกียร์มือวินเทจนะฮะ วันนี้แบบ เวสป้าแบบเยอะมากเยอะแบบสุดลูกหูลูกตาเนี่ย เยอะแบบโคตรเยอะนะ เดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปเที่ยวบูธดีกว่า ตรงเนี้ยเราดูกันเยอะแล้วตรงรถน่ะเดี๋ยวเราไปดูตรงบูธดีกว่าว่า วันนี้เขามีบูธอะไรมาจัดบ้างนะครับของผลิตภัณฑ์อะไรบ้างส่วนใหญ่ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ support กับเวสป้านะครับ เป็นโซนบูธนะครับมีน้ำมันเครื่องนะฮะ แล้วก็โช้คอัพ Profender นะครับ แล้วก็อันนี้เขาเป็นแบรนด์เขาเรียกอะไร โซก้า
ถามได้ครับ
มันคือแบรนด์อะไรครับพี่
เออเป็นแบรนด์โซก้าจากประเทศอินโดนีเซียนะครับ
อินโดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะว่ารถรถสไตล์เนี่ยผมเห็นใน ไอ จี อ่ะของชาวอินโดเยอะมาก
อ๋อใช่ใช่
สีแบบนี้
ครับ
<laughs> สวยมากพี่
แต่งแบบน่ารักน่ารักเขามี concept ก็คือแบบยุคยุค eighty เนี่ยครับ
ครับ
ครับ
สีสันนี่คือใช่เลย
ใช่จะเห็นว่าพวกล้อเนี่ยเห็นลายล้ออะไรพวกเนี้ย นึกภาพออกไหมฮะถ้าเป็นยุคยุคล้อแบบพวกล้อเก้าศูนย์ล้อรถเก๋งมันเป็นลายแมงมุม
อืม อ่าครับ แบบก้านประมาณนี้เลย
ใช่อันเนี้ย ตอนแรกผมก็คิดว่าเอ้ยมันเป็นลายอะไรเขาได้รับ
อ๋อ ครับ
แรงบันดาลมาจากรถพอชเป็นล้อโฟร์อะ
อ๋อ เหมือนเหมือนที่ พวกรถโฟล์กเต่าเขาชอบเอารถล้อฟอสไปใส่น่าจะลายประมาณนี้
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับคือเราเป็นล้อพอช
<laughs> โอเคครับอันนี้เป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นตัวแทนจำหน่ายในไทยเหรอครับ
ใช่ครับเป็น official เลยนะครับ
อืม ติด ติดมีเพจเอาไว้ติดตามไหมพี่
อ๋อมีครับเป็นเป็นเพจร้านไซโคแรปปิดนะครับก็คือเราก็เอ่อนำแบรนด์โซก้าเนี่ยมาจำหน่าย
อ๋อไซโคลับบิด ครับ อืมโอเคครับขอบคุณมากครับพี่
ครับขอบคุณครับ
ครับ นี่ครับคามูอิ ถ้าพี่จะทำถ้าพี่จะทำระบบเบรก หาคนนี้เลยครับ
เขาบอกว่าซื้อในงานลดสิบเปอร์เซ็นต์
<laughs>
เขาขายจับจาน
เดี๋ยวไว้มาดูเขาติดลูกค้า นี่โหปั๊ม อันนี้เป็นแบรนด์ของประเทศอะไรครับพี่
ประเทศไต้หวันครับ
ไต้หวันใช่ไหม ถ้าอ่านออกเสียงถูกต้องคือ
อังเคอร์
อังเคอร์
ใช่ที่แปลว่าสมอส่วนใหญ่ก็จะมีคนแบบอังเชอร์อังชออะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นอังเราก็เลยแบบว่าอังเคอร์เป็นเป็นการออกเสียงที่ถูกต้อง
อืม อืม เป็น เป็นเหมือนมันแปลว่าสมอสมอเรืออะไรพวกนี้ครับ
ใช่มันก็คือโลโก้ของตัวมันเลยที่เป็นสมอตัวแรก
อ๋อครับ อันนี้ถ้าสนใจคือติดต่อเป็นเพจไหนครับพี่
ได้ที่ Sportman International ครับหรือว่าตัวของ Anchor เองก็ได้ครับ
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตฝาก
อ๋อคือคือทางสปอร์ตแมนก็คือเป็นตัวแทนจำหน่าย official เลย
อ่าจริงๆแล้ว Sportman ก็คือตัวของนำเข้า
อ๋อครับ
เรามาในนามของ Sportman
อ๋อโอเคครับ
เป็นฝากครับ
เพจก็ตามนี้เลย
ใช่
ครับขอบคุณมากครับพี่
ครับ
ครับ นี่เลดี้บัคนะครับ มารุมารุ
ใส่แผ่นเซนเซอร์หลอก เซนเซอร์ล้อหลัง ใส่แผ่นหลอก
เสื้อนะครับ เป็นเสื้อของมารุนะฮะ ก็สวยงามนะครับ นี่ร้านอะไรเอ่ย เนี่ยปั๊มนี่ <laughs> อ๋อบอกของบาลอนบาลอนนะ ของแต่งเพียบนะครับ งานนี้แบบอ c เซสซอรี่คนขับก็มีของแต่งก็มี นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เซตซิลิโอนี่หมดเลยใช่ไหม <laughs> อันนี้เป็นของทางร้าน
ใช่ครับทางร้านเป็นคนนำเข้าครับ
อ๋อ ของบาลอนเนาะ ถ้าจะหาของซิลิโอนี่ก็ต้องบาลอนแหละ <laughs> ส่วนใหญ่มันจะเป็นมันจะเป็น body ของ จี ที เอส จี ที วี ใช่ไหมครับ
เอ่อวันนี้เซตที่เอามาโชว์ครับ
สัดส่วนใหญ่
ส่วนมากจะใส่กับ จี ที เอส ตัวนี้ แยกออกมา
อืม
แล้วก็จะมีพวกไฟหน้า S Sprint อะไรเงี้ยครับก็มีจริงแล้วมีเกือบครบทุกรุ่นนะครับ
ครับ อืม อ๋อครับ ผมผมสอบถามหน่อย ไอตัวตัวบังโช้คเนี่ยของโมเดล ยี่สิบสาม กับโมเดล ยี่สิบ อ่ะ มันมันร่วมกันได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ อันนี้เป็นโมเดลยี่สาม
ยี่สิบสาม คือ ยี่สิบสาม เลยอ๋อ
ใช่
โอเคครับ ซิลิโอนี่นะครับผม สำหรับวันแรกนะฮะของงาน เวสป้าเป็นการรวมตัวครั้งยิ่งใหญ่นะครับ ก็ ผมน่าจะถ่ายประมาณเท่านี้แหละ คงไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะมากนะครับ เพราะว่า หนึ่งแสงจะหมดแล้วสองคือเสียงหมดสามคือแบตเตอรี่ก็จะหมดแล้ว นะครับ โดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้ มีคอนเสิร์ต มีจัดบูธ มีการรวมตัวของพี่น้องชาวเวสป้านะครับ คนที่คุ้นหน้าคุ้นตาบ้าง บางคนก็มาจากต่างจังหวัดบ้าง ไม่คุ้นหน้าคุ้นตานะครับ แต่ว่า เล่นรถแบรนด์เดียวกันดูมารวมตัวกัน โคตรเยอะอะ เป็นพันคันอะหลักพันอะแต่ผมไม่รู้ว่ากี่พันนะครับ นี่ แล้วเดี๋ยวหลังจากเนี้ยก็จะมีการ อ่าเขาเรียกว่า จับรางวัล lucky draw นะครับ ก็จะมีการลุ้นลุ้นรับเวสป้า ไปเลยหนึ่งคัน ขับกลับบ้านได้เลย นะครับผมหนึ่งคันเต็มๆนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะมีอีกคันหนึ่งนะครับ เป็นสองคัน อันนี้ผมผมไม่ค่อยชัวร์นะ แต่รู้สึกว่าเวทีกรุงเทพเนี่ยเขาแจกสองคัน นะครับ แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ย ผมจะหยิบกล้องขึ้นมาอีกรอบหนึ่งตอนที่เขาจับ lucky draw เดี๋ยวเรามาดูว่า ใครจะได้เวสป้ากลับบ้านไปนะครับผม อาจจะเป็นผมเนี่ยแหละนะ เดี๋ยวผมอาจจะ ขึ้นไปถ่ายบนเวทีเลยนะครับ ยืนร้องไห้ ตื้นตันได้เวสป้า นะฮะ ก็ อี พี นี้ก่อนที่เราจะไปดูการจับรางวัล lucky draw นะครับผม ก็ ฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้กับช่องยังทิปด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเพจหรือ YouTube นะครับผมถ้าถูกใจคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้กับยังทิปด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะมา vlog อีกรอบหนึ่ง จะเป็นบรรยากาศที่ ผมเนี่ยพา แฟนกับลูกสาวเนี่ย มาแต่จะมาเย็นๆหน่อย นะแต่ก็ยังไม่ชัวร์ว่าจะมา เวสป้าหรือว่าจะมารถยนต์นะครับแต่ว่าเดี๋ยว อี พี หน้า vlog สไตล์แบบครอบครัวครอบครัวนะฮะเดี๋ยวจะพาลูกสาวเนี่ยไปขับเวสป้าด้วยนะครับในงานเขามีเวสป้าเด็กให้ขับด้วย นะครับผม อี พี นี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับว่า ใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับ New Vespa กลับไปฟรีๆหนึ่งคันนะครับ คนนั้นน่ะมันต้องเป็นผมแน่ๆนะฮะ นะครับโอเคไปแล้วสวัสดีครับไปดูไปดูกันว่าใครได้นะครับผม
เวทีไหนคะ
เฮ้ย
เรากะว่าต้องไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยต้องแบบเป็นคนอื่น เดี๋ยวเอาบัตรประชาชนมาด้วยนะคะ
คุณมน คุณมนตรีสิริไทยโอ้โหมาเลยมาเลย ตรงนู้นหน่อยครับตรงดอกไม้ใช่ไหมตรงดอกไม้หน่อยครับอ่าตรงดอกไม้หน่อย
หมายตรงกลางก็ขึ้นบันไดมาได้เลยค่ะเตรียมเอกสารแสดงสิทธิ์รับรางวัลด้วยนะคะ
นะครับ
เดี๋ยวให้ทีมงานนิดนึง
อ่ะตามช่วยพี่พี่ใหม่ถือแป๊บนึง เดินขึ้นบันไดมาได้เลยครับ โอ้โห
โอ้โห เดี๋ยว
แจกอีก ค่ะ ไม่ใช่มิจฉาชีพค่ะ
จากจังหวัดไหนคะ
โอ้ นั่น
โอ้ยินดีด้วยนะคะ
ยินดีด้วย
ค่ะ ติดต่อเดี๋ยวทีมหลังบ้านติดต่อไปค่ะ
ติดต่อ
ลงทะเบียนไว้หรือเปล่าคะ ขับเวสป้ารุ่นอะไรคะ สปรินร้อยห้าสิบเขียวได้เป็นผู้รับรางวัล วันนี้ได้ แอล เอ็กซ์ สีขาวหนึ่งคันนะคะ
นั่นแหละครับตามเคยครับไม่เคยได้อะไรกับเขา <laughs> กลับบ้านนอนครับ